สิบเอ็ด ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายนบึงพลาญชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ สวัสดีพี่น้องปองกก พี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นะครับกสิพาทุกคนไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาฮอดอำเภอปทุมรัฐบ้านบัวขาวแล้วครับทุกคนบ่เว้าหลายยายห่างครับ มาแล้วก็ลงมือตำบักหุ่งไก่ย่ำครับทุกคน เทิงเฮ็ดเทิงฝอยครับด้วยความที่ว่าคิดฮอดหมู่ครับโดนๆจะได้พ้อกันเที่ยหนึ่งเนาะครับ มื้อนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาหารจากบ้านครูน้ำกับครูเบนนำเด้อครับทุกคนแซ่บทุกอย่างแต่ก็กินบ่เบิดครับทุกคนหมู่ก็เตรียมไว้หลายค่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับ หลังจากที่กินข้าวพบปะสังสรรค์กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางมุ่งสู่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับทุกคน เห็นตั้งตระหง่านสูงเด่นอยู่นั่นก็คือ หอโหวดครับทุกคนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบริเวณบึงพลาญชัยนะครับทุกคน รอบๆบริเวณบึงพลาญชัยนะครับ แนมไปนั่นก็จะเป็นประตูสาเกตนครนะครับ อยู่บริเวณหอโหวดใหญ่นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆหอโหวดนะครับทุกคน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็จะขึ้นไปเทิงหอโหวดกันเลยครับทุกคน สำหรับหอโหวดนะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยจริงนะครับจำนวน สิบสอง ชั้นครับแต่ก็เทียบเท่าตึกจำนวน สามสิบห้า ชั้นครับทุกคน สำหรับค่าเข้าชมนะครับก็จำนวน ห้าสิบ บาทครับทุกคน บริเวณในหอโหวดนะครับก็จะมีคาเฟ่นำเด้อครับทุกคน ของฝากต่างๆนานาหลากหลายเลยครับทุกคน อันนี้เราก็จะขึ้นไปนะครับซื้อตั๋วก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรกอันนี้เป็นบริเวณที่เขาขายตั๋วขึ้นชมหอโหวดครับ หลังจากที่ได้ตั๋วแล้วก็เตรียมตัวขึ้นไปเบิงชั้นแรกเลยนะครับทุกคน จุดแรกนะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับที่สามารถมองเห็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทั้ง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นจุดชมเมืองนะครับที่มองเห็นความสวยงามนะครับ บริเวณรอบๆของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยเฉพาะจุดนี้นะครับก็จะเป็นแผนที่แสดงจุดสำคัญนะครับ โดยจะเป็นจอใหญ่ให้เราสามารถเลือกเบิ่งรูปภาพหรือว่าประวัติความเป็นมาสถานที่ของสถานที่นั้นๆในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ครับ ผมมักมุมนี้แฮงครับทุกคนมองเห็นบึงพลาญชัย สามร้อยหกสิบ องศาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเฮาก็จะไปชั้นต่อไปกันเลยครับระหว่างทางนะครับเขาจะตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับทุกคนสำหรับชั้นนี้นะครับก็จะเป็นวิวดอกไม้สวยงามเลยครับทุกคน ซึ่งจะเป็นจุดที่ขึ้นไปชั้นที่ สามสิบห้า หรือว่าชั้นสุดท้ายนะครับ อันนี้คือชั้นสุดท้ายนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นลายผ้าของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และก็มาสักการะพระมิ่งเมืองมงคลเป็นพระประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสกายวอล์กเราสามารถไปยืนถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ สังเกตเบิ่งเขาก็จะประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า ในหอโหวดก็จะมีคาเฟ่นำเด้อครับทุกคน นี่ก็จะเป็นชื่อคาเฟ่นะครับของหอโหวด อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศความประทับใจนะครับ อาจจะอธิบายบ่ละเอียดหรือครบถ้วนประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนไว้นำเด้อครับ หลังจากลงมาจากหอโหวดแล้วนะครับเฮาก็สิไปหาของกินนะครับ ร้านแรกนะครับ ร้านถิงถิงนะครับ บิงซูน้ำขิงครับทุกคน ตามมาด้วยร้านที่สองนะครับ สิงโตหมูกระทะใจดีครับ กินไปนำฝอยไปนำครับ หลังจากกินมาเบิดมื้อแล้วก็เข้าที่พักนะครับสำหรับในตอนเช้านะครับก็สิมาร้านแอ๋วไข่กระทะนะครับบ่ได้มีแต่ไข่กระทะเด้อครับทุกคนก๋วยจับยวนนะครับ แล้วก็พวกขนมปังแฮมชีสนะครับ ปังเนยนมนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำต่างๆด้วยนะครับบ่ว่าจะเป็นชาไทยโกโก้นะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับสำหรับทริปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ก็ได้ไปหลากหลายที่นะครับ ที่สำคัญเลยได้พบปะเพื่อนๆนะครับทุกคน ขอบคุณความฮักความอบอุ่นจากเพื่อนๆทั้งสารคามร้อยเอ็ดนำเด้อครับบ่ว่าสิเป็นของฝากของต้อนนำเด้อครับทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่าอีสานบ้านเฮาก็มีของดีมีแนวดีหลายอย่างนะครับ มาเที่ยวร้อยเอ็ดกันหลายๆเด้อครับ